Ultraviolette สตาร์ทอัพผู้ผลิตมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้าจากประเทศอินเดีย กำลังเตรียมนำผลิตภัณฑ์ของตนเองไปจัดแสดงในเวทียุโรป ด้วยการนำเสนอเจ้า เอฟ เจ็ดสิบเจ็ด รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าดีไซน์สุดล้ำ และยังแน่นไปด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย Ultraviolette เอฟ เจ็ดสิบเจ็ด จัดว่าเป็นอีกหนึ่งมอเตอร์ไซค์พลังงานไฟฟ้าที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง โดยงานออกแบบนั้นค่อนข้างสมส่วน ทันสมัย ให้อารมณ์ที่สปอร์ตดุดัน และน่าเกรงขาม โดยเวอร์ชั่นที่จะเปิดตัวในงาน EICMA Show สองพันยี่สิบสาม คาดว่าจะเป็นสเปคสากลที่ใช้ทำตลาดนอกประเทศอินเดีย ซึ่งคาดว่าจะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควร อย่างไรก็ตามทางผู้ผลิตเองยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลที่แน่ชัดของตัวรถ แต่หากมองไปที่สเปคที่วางขายในประเทศอินเดียแล้ว ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่ธรรมดาเลย ตัวรถมาพร้อมกับมอเตอร์กำลังไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด สี่สิบจุดห้า แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อย นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยเวลาเพียง สองจุดเก้า วินาทีเท่านั้นเองครับ ในส่วนของพลังงานนั้นจะใช้แบตเตอรี่ที่พัฒนามาเอง ซึ่งไม่ได้เปิดเผยข้อมูลความจุอย่างแน่ชัด แต่เปิดเผยว่าสามารถรองรับระยะทางสูงสุด สามร้อยเจ็ด กิโลเมตร ต่อการชาร์จเพียงหนึ่งรอบ จากการตรวจสอบมาตรฐาน ไอ ดี ซี โดยที่แบตเตอรี่จะเป็นแบบที่ยึดติดถาวร ไม่สามารถถอดสลับเปลี่ยนได้โดยไม่ใช้เครื่องมือ และทางผู้ผลิตไม่ได้เปิดเผยข้อมูลของการชาร์จ ว่าจะใช้เวลาขนาดไหนในการประจุไฟแต่ละรอบ และรองรับกำลังชาร์จสูงสุดที่เท่าไหร่ แน่นอนว่าข้อมูลจำเพาะของตัวรถนั้นจะถูกเปิดเผยอย่างเป็นทางการในงาน EICMA Show แต่เรื่องของราคาวางจำหน่ายนอกประเทศอินเดียนั้น ยังคงเป็นคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบ แต่สิ่งที่เราทราบคือราคาขายในประเทศอินเดียนั้น Ultraviolette เอฟ เจ็ดสิบเจ็ด เริ่มต้นที่ สามแสนแปดหมื่น รูปี หรือแปลเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพันสามร้อยสี่สิบ บาท และสูงสุดที่ ห้าแสนหกหมื่น รูปี หรือแปลเป็นเงินไทยราวๆประมาณ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดร้อยสิบสาม บาท